สวัสดีค่ะนันมา โอ้วันนี้ซ่อมอะไรอีกคะ
โอ้วันนี้
เครื่องมือเต็มเลย
เป็นเครื่องตัดหญ้า เครื่องโปรดของท่านแม่ตอนแรกนึกว่าต้องทิ้งละเพราะว่า ฐานใบมีดนะมันถอดไม่ออกมันหมุน นี่ ฐานใบมีดมันรูด
อ
ก็เลืย
ม
วันนั้นไปเสิร์ชอะไรไม่รู้ไปเจอเห็นเฮ้ยนี่มันฐานใบมีดนี่ว่าก็เลยเข้าไปดู มันก็ขายมาทั้ง อันนี้ก็มีขาย
อ๋อวันนี้ขายมาทั้งเซ็ตชุดซ่อมมัน
อันนี้ก็มี แต่ถ้าเราซื้ออันนี้มัน20 บาทไงค่าส่งมันแพงกว่าไงก็เลย
อืม
ซื้อมาทั้งเซ็ตเผื่อว่าจะได้ใช้ก็ให้มันคุ้มค่าส่งหน่อย
ไม่ถึงร้อยมั้งเนี่ยใช่ไหม
70 กว่าบาททั้งหมด <laughs> อันนี้อะไรอันนี้รู้สึกจะ20
อะไรพวกเนี้ย <laughs>
บาทหรือ10 กว่าบาท
อืม
อันนี้แพงหน่อยเหล็กแพงหน่อย20
ไม่
กว่าบาทหรือ30อันนี้ก็ประมาณ10 กว่าบาทหรือ20 กว่าบาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่ถึง100ไง
อืม
เลย
ไปซื้อมาซ่อม
ซื้อมาเปลี่ยนสีเดียวกันด้วย
แล้วอันนี้เป็นเครื่องตัด
เครื่องเล็มหญ้าเขาเรียกเครื่องเล็มหญ้า
เครื่องเล็มหญ้า
อันนี้อะไหล่เดิมมันเนี่ย
อืม
ของแม่
อันนี้เซ็ตที่มากับมัน
นี่ ใช่อันนี้อะไหล่เดิม ไม่รู้จะออกเปล่าไม่รู้ เดี๋ยว ต้องลองดูก่อน คือมันรูดไปแล้วไงงั้นก็ต้องหา วิธีเอาออกไม่รู้จะออกเปล่าไม่รู้ คือเรื่องของเรื่องมันหมุนตาม เราต้องสกัด ก็จะยากหน่อย แตกเลย แตกเลยแล้วก็ เรื่องคือมัน
ดีเนอะมันมีชุดซ่อมด้วย
ใช่เรื่องของเรื่องคือเราต้องระวังใบมีดนี่แหละ ใบมีดมันจะบาดมือเรา เหมือนว่าจะออกได้ คือมอเตอร์อะไรมันก็โอเคนะแต่ว่า ออกปะวะเหมือนจะไม่ออก ไฟฉายก่อน
มันก็พอใช้ได้ในราคาที่เท่านี้เนาะไม่แพงเครื่องอันนี้
ยังไม่เห็น ใช่ 900 กว่าบาทมั้ง800มั้ง
เครื่องเล็มหญ้า800-900 บาท
ก่อนหาก่อน
พอพังก็มีชุดซ่อมดีด้วยไม่ต้องซื้อใหม่
โชคดีไปนี่ชุดซ่อม แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นพลาสติกไง แล้วไอ้น็อตตัวนี้มันแน่นเกิน จริงๆพอใช้งานเสร็จเราต้องถอด ที่มันแน่นเพราะว่า ดินแล้วก็ เศษดินไม่เท่าไหร่เศษยางของต้นหญ้า
อืม
มันเข้าไปตามร่องเกลียวพอทิ้งไว้นานๆยางมันแห้งไง พอยา
อ๋อมันก็จะหมุนไม่ออก
งต้นไม้แห้งก็คือกาวดีๆนี่เอง
อืม
ก็หมุนไม่ออกพอหมุนไปหมุนมา ฐานรูดเลยเพราะว่ามันเป็นพลาสติก อันนี้มันเป็นเหล็ก
อ๋อเพราะฉะนั้นให้ดีใช้เสร็จควรจะถอดใบมีดออก
นี่ ใช้เสร็จถอดล้าง เอาแปรงถูๆๆทำความสะอาดอย่าให้มียางหญ้าติด
อ๋อ
เราก็เพิ่งรู้แหละ รู้ตอนไปทำให้แม่ น
อืมี่
ไปแล้ว
อืม
ตอนไปอยู่ไหนนี่มันอยู่นี่
เปลืองรูด
ใช่ คือเฟืองเนี้ยมันจะอยู่กับตัวนี้แหละ ตอนนั้นเขาใส่เขาล็อกไงวะ เราก็ไม่รู้นะ แต่รู้นะคือถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ อ๋อเวลาใส่เขาก็ไม่มีอะไรแค่เอามือจับตัวนี้ให้อยู่แค่นั้นเอง เนี่ย ใส่อย่างนี้ไง เห็นไหมตามก็จะลงล็อก อันนี้ก็จะหมุนธรรมดาเป็นไงละ เนี่ยหมุนธรรมดาแต่ก็อย่างที่บอกแหละ พอยางไม้ ยางไม้มันก็คือ กาวดีๆนี่แหละ พอมันแห้งนะ พอมันแห้งมันก็เป็นกาว เวลาหมุนก็ไม่หนุ่มหมุนตึงมากหรอก เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ไปไหนเพราะมันโดนล็อกด้วย เขี้ยวตรงนี้แล้วก็ประกับตรงนี้ด้วยไง
อืม
มันก็ไม่ไปไหน พอเสร็จก็เอามือจับแค่นี้แหละเนี่ย ก็หมุนออก คนไม่รู้กลัวหลุดเป็นซะแน่นเลยแล้วก็ทิ้งไว้ 2-3 วันกางยางไม้แห้งอีก พอหมุนปุ๊บจับอันนี้ไม่อยู่ เนี่ยมันเอาไม่ออกมันจะเอาไม่ออก
อ๋ออันนั้นเขามีเครื่องมือเขาให้มาด้วยใช่ไหม
ใช่ นี่ไงตัวนี้เอาไว้หมุนตรงนี้
อืม อืม
แต่อันนี้เอาไว้ตรงไหนไม่รู้คือเอาไว้หมุนตัวนี้แหละ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นการล็อกฐานตัวนี้นะเพราะว่ามันมีรูอยู่ตรงนี้ไง อ๋อไปล็อกตรงนี้นี่ ฐานมัน คือถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยมันก็จะ อะไรนะมันจะแกว่งไปแกว่งมาคือจริงๆมันต้องใส่น็อตล็อกฐานก่อนแล้วค่อยๆมาใส่ตัวนี้
อืม
คิดว่านะ จับเงี้ยถอดให้ดูอีกรอบก็ได้ ไม่ต้องแน่น อันนี้ก็ได้ แต่อันนี้นี่เครื่องมือมัน จริงอันนี้เดือยเนี้ยยาว น่าตัดทิ้ง <laughs> ใส่อย่างนี้ อันนี้เป็นน็อตล็อกฐานสงสัยหาไม่เจอแม่หาไม่เจอแม่เลยไม่ได้ใส่
อืม
ตอนประกอบ
อ้าวแล้วมันได้ด้วยเหรอไม่ใส่น็อตล็อกฐาน
ก็ถ้ามันเบี้ยวก็เอามือจับมาใส่มาด้วย <laughs> เนี่ยแค่นี้ใช่นี่ต้องอยู่อย่างนี้
อืม
น็อตล็อกฐาน มันก็ใส่ลงไป อ๋อหัวน็อตยาวติด
อืม
กับฐานนี่ ใช้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องใส่
อ๋อ
ถ้าจะใส่ก็ต้องเอาไปปาดออกครึ่งหนึ่ง ปาดตัวนี้นะ
อืม
ถ้าจะใส่ แต่เนื่องจากมันเล็มไม่ได้กระแทกอะไรก็นี่เลย
อ๋อ
โดยมากแม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ใบเหล็กอยู่แล้วมั้งแต่ใช้ใบ
ทำ
ไฟเบอร์ โอเค อันนี้ฐานรองอยู่ไหนไม่รู้ อยู่นี่เลยไม่น่าใช่ ไม่มีอันนี้ไม่ได้ใช้ เหมือนน็อตเรามาเพิ่มทีหลัง ไม่ใช่ของมัน ก็เป็นอันว่า ตัวนี้ ส่วนตัวล็อกเนี่ยถ้าจะใช้ต้องไปปาดออก
อืม
ก็ประมาณอย่างน้อยต้อง1 ใน 3
เพราะมันติดใช่ไหม
ใช่หรือไม่ก็ต้อง หรือไม่ก็คือคลายตัวนี้แล้วก็ลองตัวนี้ขึ้นมา เออ จะว่าลองตรงนี้มันก็ไม่ใช่นะ เนี่ยไม่ใช่ เดี๋ยวดูก่อน น่าจะใช่น่าจะใช่ เพราะว่าเคยรื้อมาครั้งหนึ่งอาจจะเป็นที่ตัวเราเองก็ได้ เดี๋ยวลองดูก่อน เผื่อว่าเอานี้ลองแล้วมันจะใส่ ตัวนี้ได้
อืม
ก่อนลองคลายตัวนี้ก่อน ไม่ออกหรอ ไม่ออกเว้ย ขอดูหน่อย ไม่ออกทำไม เดี๋ยวขอดูก่อน มันควรจะออก ช่างมันไม่เอา ก็ได้แค่นี้ อันนี้ไม่ได้ใส่ ก็ใส่ตัวนี้ลงไป ก็หนาดี
อืม
อันนี้มันรูดไปแล้วเนี่ย เนื่องจากจับตัวนี้อยู่ แต่ว่าตัวนี้น็อตตัวนี้มันแน่น มันก็เลย น็อตแกนมันก็เลยหมุนหมุนก็เลยรูดเลย เพราะมันเป็นพลาสติก
อื ม
ตอนนั้นเทเรซินแล้วมันเอาไม่อยู่ โอเค อันนั้นเดี๋ยวต้องไปบอกท่านแม่ เสร็จแล้วต้องรื้อแล้ว มันก็ใส่ใบ โอ้ยนี่มันเยินแล้วไม่ต้องบอกแม่ไม่ต้องใช้แล้ว ใช้ใบนี้ไป แค่นี้ก็แจมแล้ว บอกให้ทาน้ำมันด้วย จะได้เข้าๆออกยางจะได้ไม่ติดด้วย แค่นี้ใช้ได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องหมุนแน่น แค่ตึงๆแค่นี้ แจมแล้ว test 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 ฮัลโหล test ซื้อมาเห็นในเจ้าคำส่งรูปให้ดูน่าจะ แบตหมดแล้ว
อ่า <laughs> เอาก้อนนี้สิมันเสียบ
<laughs> เราก้อนนู้น อ๋อนี่ อ๋อเวลาปรับเขาก็กด
อ่าให้ปรับหัว
อันนี้ยืดหดยืดหด ไหนวะอ๋อแล้วก็ดึง ได้ยาวอยู่
อืม
สุดแล้วมั้ง แม่บอกมันเข้าซอกต้นหญ้าได้ดี
อืม
ถูกใจ
<laughs> แต่ตอนแรกว่าใช้แล้วไม่ค่อยชอบ พอใช้ชินแล้วถูกใจละ นี่แบบ
ลองอันนี้ก็คงยังไม่เต็มหรอกเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้มานาน
อืม อ่า
แบตยังไม่เต็ม แบตยังไม่เต็ม เอ้ามันไม่ชิดมั้งเอาใหม่ แบตไม่เต็มแหละ
ไม่มีแบตเทส
ต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อน เรามีแบตอื่นแต่เรามันน่าจะคนละโวลต์คนละนี่กัน ใช้กันไม่ได้ ก็ แบตหมด อ้าว ไม่ใช่แบตหมดแล้วมั้งเนี่ย ติดอะไรวะ เดี๋ยวนะ เหมือนมันแน่น มันแน่นผิดปกติ เดี๋ยวต้องดูก่อน ขอรื้อดูหน่อย แน่นผิดปกติ เนี่ย แน่นผิดปกติ เอ้า ทำไมแน่นผิดปกติ เกิดอะไรขึ้น
รูดไปอีกแล้วเปล่า
ใช่ เนี่ยนะ ทางติดอะไร อ๋อ อันนี้มันลงลึกไปหรือเปล่า มันต้อง เรา ไปหาอะไรมาเราไม่ต้องลองเยอะละเอาน็อตใส่อีกตัวหนึ่งมันจะได้ฐานจะได้สูงขึ้นจะได้ ไม่โดนขอบ
อืม
เดี๋ยวเราอาจจะใส่ตัวนี้ได้ด้วยตัวล็อกใบ เดี๋ยวลองใส่ดูกัน น่าจะได้อะน่าจะใส่ตัวล็อกใบได้เพราะเมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็โผล่เยอะใช่ไหมมันเหลือเยอะไง โผล่เยอะ คือมันเคยรื้อมาทีก็จำไม่ได้แล้วเป็นคนรื้อซ่อมเองแหละแต่ว่ามันนานแล้ว ตอนนั้นออกใหม่ๆมันไม่ขายอะไหล่กันนะหาอะไหล่ยาก ผ่านมาปี2 ปีแล้วมั้งเนี่ย ปีเราไม่ขายรถซื้อของเก่าไป <laughs> อ๋อเราไม่ค่อยได้กลับบ้านด้วยไงเลยไม่ได้เอามาซ่อม ก็เป็นปีเหมือนกันนะเนาะ เดี๋ยวกันใส่ให้มันตรงๆกันก่อน เผื่อมัน โอเค ได้อยู่แหละ ไหนดูซิ เผื่อโอ้ นี่ไงโอเคพอดีเลย เดี๋ยวลองเอาตัวนี้มาใส่ รูอยู่ไหนนี่ เผื่อจะได้ไม่ต้องเป๋ไปเป๋มา ไหนใส่ดูสิ ปื๊ดปื๊ดโอ้สบายสบายมากสูงไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม
มันจะต้องหมุนได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่นี่ ไม่ตัวนี้มันจะติดกับแกนไง
อืม
เบ้าเนี้ยต้องลงกับตรงเนี้ย ฐานไอ้นี่ไม่ตรงกันเดี๋ยวต้องปรับให้ตรงกันก่อน เผื่อใส่นี้ลงไปแล้วมันจะได้ลงล็อกพอดี เนี่ยเหลี่ยมตรงนี้ เผื่อมันเลยไป เพราะฐานนี้มันสูงใช่ไหมมันจะได้ค่อมลงไปทั้งสอง โอเค เราก็จะใส่ของเรา ต้องบอกแม่ น็อตนี่ก็น่าจะน็อตของเราเพราะน็อตของมันจะเป็นน็อตอย่างนี้ ไม่มีตัวสปริง ไม่มีแหวนในตัวว่างั้นเถอะของเรามันมีแหวนในตัว แค่นี้ เทสใหม่เทสใหม่ เมื่อกี้มันฝืดมันลงไปขี่บนบ่า มันก็เลยหมุนไม่ไป
อืม
ไหนเทสสิ นี
ไหนขอดูหน่อยห่งายขึ้นมาให้ดูหน่อย อืม
อ๋อไปเทสสนามหญ้าเราเลยดีกว่า
อืม
<laughs> อันนี้เป็นใบไฟเบอร์ตัดหญ้า โดยตรงนั้นมีใบมะระเราตัดตรงนี้ดีกว่า
อืม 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 มันดีดโดนขาเจ็บเหมือนกันเนาะ
ไว้เล็มหญ้าเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องเล็มหญ้า
อืม อ้าว
โอ้ยแจ่ม
มันก็พอได้เนาะเครื่องหลักร้อยชุดซ่อมหลักสิบ
<laughs> อันนี้ทำเกะกะก็พับขึ้นมา
อืม
ครับเก็บไว้เกะกะ โอเคถือว่าใช้ได้เลยแจ่มเสร็จละเครื่องตัดหญ้าอันโปรดของแม่ใช้งานได้ปกติ นั่นแหละเดี๋ยวไปเข้าดาวเอาค่อยเอาไปคืน <laughs> โอเควันนี้ได้งานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ